ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเมื่อวานสลบนะครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานเบิ้ลต่อครับเบิ้ลต่อ และถ้าเบิ้ลต่อวันนี้เป็นวันที่สามก็ไม่แปลกนะครับสำหรับฮานอย น้องเมื่อวานเบิ้ลเก้าเก้าครับเก้าเก้านี่น่าจะยังอยู่นะครับผมว่า โอเคครับพิจารณาก่อนตามนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็เนาะอย่ากดข้ามโฆษณาครับถ้าในกรณีมีโฆษณานะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับผมฮานอยพิเศษครับชอบตามไม่ชอบผ่านพิจารณาดูดีๆก่อนตามครับวันนี้เด่น แปด เก้าครับ เจาะครับ ศูนย์แปด สี่แปด หกแปด ศูนย์เก้า สี่เก้า แปดเก้าครับ ร้อย แปดครับ ร้อยแปด ถ้าเบิ้ลนะจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลต่อก็แปดแปดสี่สี่ผมชอบนะ พอเลขสี่เก้าคือตัวเดียวกันครับ อาจจะเปลี่ยนจากเบิ้ลเก้าเก้ามาเป็นสี่สี่อะไรนะแล้วเมื่อวานมันบวกกันได้แปดบนล่างเอ้ยได้แปดก็อาจจะมาเบิ้ลแปดแปดถ้าเบิ้ลกรณีเบิ้ลก็จะเป็นเบิ้ลแปดแปดนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับพิจารณาก่อนที่จะตามครับชอบตามไม่ชอบผ่านเนาะฝากไว้ในใจเธอครับ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับขอให้ร่ำรวยถ้าท่านไหนเดินตามช่องนั้นช่องนั้นก่อนก็ได้ดูผมเป็นแนวทางนะครับโอเคครับรวยๆทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ ถ้าวันนี้ได้ตั้งแต่หุ้นเช้าถึงบ่ายแล้วฮานอยช่างหัวมันครับไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับเขาไม่ได้แจกโล่คนเล่นทุกหุ้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ